สวัสดีปีใหม่ครับ ชาว PES สองพันสิบเก้า ทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel Pun1818 Gamer นะครับ เนื่องจากว่ามีคนเนี่ยทักมาสอบถามกันเยอะพอสมควรเลยครับว่าเราจะเปลี่ยนนักเตะเนี่ยไปเป็นเทรนเนอร์ที่จะไป up level ยังไงครับในภาคนี้นะครับ ก็จริงๆ มันอาจจะดูไม่ยากเท่าไหร่นะครับ คือบางเรื่องคนก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ เช่น remove lock เนี่ย หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนแรกทุกคนต้อง remove lock ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกคนไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับ ปัญหามันต่อจากนี้ครับ ปัญหามันต่อจากนี้ครับ คือเป็นเป็นไหมเคยเป็นกันไหมครับ ถ้าเกิดกดแล้วมันเนี่ย มันไม่ไปครับ พอกด convert to trainer แล้วเนี่ย มันไม่ไปครับ เนื่องจากว่าอะไรนะครับ เนื่องจากว่าเพื่อนๆนะครับ เคยชินกับภาคเก่านะครับ ที่ปุ่ม continue มันอยู่ฝั่งขวาครับ สังเกตไหมครับ ตอนนี้ปุ่ม continue มันย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายแล้วนะครับ ถ้าเกิดเรากดฝั่งขวาเนี่ยมันคือ cancel นะครับ ก็คือยกเลิกนั่นเองครับ มันเลยไม่ไปนะครับ พอเรากด continue ปุ๊บ นี่เห็นไหม มันก็ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอานักเตะตรงนั้นเนี่ยไป train กันได้ตามสบายเลยนะครับ ตามใจเลยนะครับ ก็ที่เขาทำแบบนี้เนี่ยผมว่านะเขาก็คงแบบระวังไม่ให้คนเนี่ย ระวังไม่ให้คนเนี่ยกดเผลอกดไปโดน เออ ระวังไม่ให้คนเนี่ยเผลอกดไปโดนแล้วก็แบบมันเอาคืนกลับมาไม่ได้นะครับเขาเลยย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายแทนนะครับ ซึ่งอาจจะซวยทำให้บางคนที่แบบคิดว่ามันอยู่ฝั่งซ้ายที่มันเป็น cancel เนี่ย ก็อาจจะเผลอกดไปโดนแล้วก็ convert to trainer ไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะปรับทำไมด้วยนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ครับ ถ้าถูกใจใครหรือว่าเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์เนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบายครับทุกคน